อรุณสวัสดิ์พ่อแม่พี่น้อง ชาวลงชาวเลี้ยวเฮา สู่ผู้สู่คนเนาะ โอ้ มื้อนี้แดดแจ้เลยเนาะ แต่มื้อวานก็ฮ้อนพอแฮง ถ่ายย้อนแสงให้เบิ่ง แดดคักแดดแน่เนาะ แม่ใหญ่ โอ้ มันย้อนแสง นำแสงติ โอ้ ย้อนเลย ถ่ายกลับคืน เบิ่งเขาเจ้าเลี้ยงงัวครับ บรรยากาศดีๆ ของไอ้บ้านแท่น อำเภอชุมพวง ไอ้หยังล่ะ อยากให้เห็นบรรยากาศยามมื้อเช้า อรุณสวัสดิ์และสวัสดีมีชัยทุกผู้ทุกคนครับ ถ่ายอันเขาเจ้าอันเลี้ยงงัวครับ เขาเจ้าไถนาครับ โอ้ย งัวก็งัวหลายตัวดอก งัวเขาเจ้า งัวเขาเจ้า ทางพุ้นก็รถไถนา รถไถครับ <coughs> พยายามบ่อยากให้มันแกว่งหรอกพ่อใหญ่ แต่ว่าบางทีมันก็ลืมคาว เฮาไม่ใช่มืออาชีพปานว่านั่นแหละเนาะ ครับ ถ้ามืออาชีพมันก็สิบ่แกว่งวุดวัดวุดวัดคือเพิ่นว่านั่นล่ะ จั่งซี้ล่ะแม่ใหญ่ เอา พยายามเอาไปค่อยๆ ให้อยู่ แต่ว่าอยู่ในภาพมันแกว่งวุดวัดวุดวัดดีๆ จบ ครับ ค่อยๆ ไป ขนาดค่อยเด้นี่ ค่อยๆ ไปให้เห็น ให้เห็นนำ ขนาดค่อยๆ เด้นี่ มันก็ยังแล่นเร็วอยู่ครับ วัดวานเนาะ ไม่ใช่มืออาชีพวัดวาน จบด้วยสระบัวครับ สระบัว สระอโนดาตนะครับ สระบัว สระบัว อ้าว กล่าวคำว่าสวัสดีทุกผู้ทุกคน สวัสดีลาเด้บัดนี้ ให้โชคดีมีชัย ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามีครับ ครับ สุขีสุขังสตังค์มีชัยครับผม